แน่นอนใช่ไหม เราต้องรอดออกไปเว้ย จริงไหมวะ
จริง
อยู่ด้านหน้าแล้วเว้ย Hammerhead
ใช่เหรอ
ใช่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 สองร้อยเมตรสองร้อยเมตร
ยก ยกกูควรเอาปืนนี้ไปเลยข้างหน้าเลยปะหน้าตรงไหมหรือว่าแบบ
ประมาณประมาณหน้าตรงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูสั่งให้ลูกน้องคุมปืนด้วยดีกว่า
หน้าตรง
ให้มันคุมปืนด้านบนแล้วกันนะ
ได้ได้
มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมันชนแล้วมันชนแล้วมันชนแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ด้านบน เพื่อน ยิงดิ
เอาเพื่อนมึงต้องยิงมึงต้องยิงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูซ่อมเดี๋ยวกูซ่อม
ได้ได้ ไหนวะเอ้ยชิบหายแล้วน้ำน้ำมาน้ำมา น้ำมาปลากินมดน้ำรถมากินปลา
เออปืนซ่อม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 หายไปไหนหมดอ่ะ ชิบหายแล้วปืนซ่อม
เอ้ยเอ้ยน้ำเอ้ยเปิดประตูเปิดเปิดด้านบนหน่อย
เปิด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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอเค
เออเออเออเดี๋ยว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 แล้วแล้วแล้วที่ซ่อมหายไปไหนอะที่ซ่อมหายไปไหนหมดที่ซ่อม
ใส่เลยใส่ใส่
ที่ซ่อมหายไปไหนหมดวะ มันเอาไปเก็บไว้ในไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยบอทเอ้ยโอเคโอเค
เรือเราไหลเรือเราไหล
ไม่เป็นไรปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป แล้วทำอย่างนี้แหละต้องยื้อ โอ้โอ้ ซ่อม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 
โอ้มึงยังพยายามชนอีกเหรอ เออ เออเรียบร้อย
โอเค ตายหมดตายหมดนะ เช็คเช็คเช็คโซน่าเช็คโซน่า
ไปหมด อ่ะ
เยี่ยมโบ
ก็ไม่เท่าไหร่นะวะ
ง่ายๆนี่ว่า ใครมันเอาเสื้อ เสื้อเสื้อดำน้ำมาไว้ประตูหลังวะเนี่ย บอทเหรอ ถอดเหี้ยตรงนี้
การเตรียมพร้อมที่ดีไง
เออ
น้ำเข้าปุ๊บก็ใส่เลย
ดูกันต่อโอ้โหง่ายๆไปต่อกันเลยกระสุนจะหมดแล้วไอ้เหี้ยมาจุก่อนไอ้สัส
ไม่สำรวจหน่อยเหรอ
สำรวจอะไรอ่ะจะสำรวจก็ได้นะ โอ๊ย อะไรตกใส่หัว
รีบกลับขึ้นไปใส่เสื้อไหม
โอ๊ยโอ๊ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว โอ๊ย
โอเค
โอ๊ยโอ๊ยเปิดเปิด เสื้อ เออ
เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
เออขึ้น เออ
โอ้โห
เออ เออ เออขึ้นมา
เฮ้ยกูติดกูติด
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอเคโอเค
โอ้แค่ตัวตัวเดียวแม่งทำเรือกูล่มไอ้ห่า มึนงงมึนงง ไอ้เชี่ยมานี่ ตายยังอ่ะ
มาละ
ตายแล้วเหรอโอเคโอเคซ่อม อืมเกมแม่ง กูชนะ Hammerhead ได้สัตว์กูจะมาแพ้เพราะกูอยากสำรวจ สตีจริง
แม่งยังไม่ทันสำรวจด้วยซ้ำเอาจริงอะ
โอ้
เฮ้ยไม่มาเฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ใครมาอีกไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วเหรอ
แม่งมาโอ้โหแก๊งเลย มีตัวหนึ่งว่ายไปหลังเรือกูกูยิงไม่ทัน
เอ้าเชี่ยชิบหายแล้ว โอ้โหแล้วชุดกูเพิ่งชุดกูเพิ่งถอดไอสัตว์
ตัวหนึ่ง
สวมชุดใหม่โอ้ยแล้วมันบุกเข้ามาแล้ว
เฮ้ย ช่วยกูขึ้นไป
เชี่ย นี่ไง นี่ไง นี่ตายโอเค
เอื้อ เฮีย แล้วชุดชุดอยู่ไหนกัน ไอ้บ้านชุด
ชุดชุดหมดแล้วไอ้เหี้ยเอาแล้วบอทบอทมันเอาไปเก็บไว้ที่ไหนวะ
ชุดหายไปไหนหนึ่ง เอา
ไปนึงไปนึงไปนึงกูซ่อมอยู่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 ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนเดี๋ยวน้ำจะค่อยๆลดน้ำจะค่อยๆลด ทนไว้ทนไว้ทนไว้กอดตรงนั้นไปก่อนกอดตรงนั้นไปก่อน
ช่วยด้วย
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกอดไปก่อนกอดไปก่อนไอ้เหี้ย
กัปตัน เออ กัปตันผมเลือดออก
กูรู้แล้วกูเห็นแล้ว แม่งเอ้ยตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยว มันเอาชุดไปเก็บไว้ไหนวะไอ้เหี้ยบอทอะ เนี่ยพอแกไปสั่งคำสั่งให้มันเคลียร์พื้นที่มันก็เก็บพวกมึงหมด เอ้ยมาส้มชุดมันไปไหนวะ
กัปตัน ไม่ไหวแล้ว
แป๊บนึงทนไปก่อนสิว่าอย่าเพิ่งตาย
ว้า
เอ้ยกูบอกอย่าเพิ่งตาย
คุณน็อกแล้ว
ไอ้เหี้ย ทำไมไม่ฟังกันกูบอกอย่าเพิ่งตายไงวะ
ไอ้ตาได้โคมอันนี้มันห้ามกันได้ที่ไหนวะไอ้
ไอ้ส้นตีน กูมาช่วยแล้ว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  โอเคตื่นขึ้นมาก่อน อือ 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 ตื่น ตื่น ตื่นอย่าเพิ่งเลื่อนรถดิกูบอกให้ตื่นกูบอกให้
ห้ามเลือก ห้าม ห้ามเลือกก่อนไอ้ยี่ห้ามเลือกกูดิ
โอ้ยแม่งเอ้ยมาดิมาดิทนไว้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 ก่อนทนไว้ก่อน อี ทำเป็นแผลทำเป็นแผล แม่งเอ้ยซ่อมสักทีสิวะไอ้หน้าโง่กูบอกให้ซ่อม ซ่อมก่อน
เฮียกูสัตว์กูลอยเป็น ตุ๊กตายางเลยเฮีย
โอ้ยพูดจาทุเรศหมาหมาไอ้เหี้ยเออเออพันแผลพันแผล พันแผลพันแผลที่ไหนที่ตรงนี้ ฮึบ ชิบหายแล้วไม่ใช่มันต้องใช้เครื่องถ่ายเลือดไอ้สัตว์เอ้ย
กัปตัน
เออไม่ไม่ บัดซบ บัดซบ กูรู้แล้วไอ้เหี้ยว่ามันพังไอ้สัสกูรู้ โอ้การรักษาคนมันยากชิบหายเลยว่ะ การจะปลุกเขาขึ้นมาอีกรอบแม่งยากยากไอ้เหี้ย กลัวผ้าพันแผลพันมึงอะไหนแผลอะ พันไปก่อนแล้วกันถือว่าเอาเลย อ๋อมันถึงจุดจบแล้วเหรอนี่คือจุดจบแล้วเหรอ อ๋อมันไม่ใช่สถานีเหรอ ที่กูมาเป็นแค่เขตทั่วไปเลยเนี่ย ไปที่ไหนดีวะเพื่อน
กูแม่งโคตรชิวอะ
อืมโคตรเก่งอะแล้วตอนนี้ก็คือแบบว่ามันเงียบมากๆเงียบจนน่ากลัว
ไปหาเสื้ออีกอันหนึ่งก่อนอยู่ไหนวะมึงบอกอยู่ด้านล่างใช่ไหม
อยู่ด้านล่างใต้ห้องกัปตัน
ใต้ห้องกัปตันไหนวะ
ตอนนี้มึงอยู่ใต้ห้องนะฮะใต้ห้องส่วนกลางไม่ใช่มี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 มาเพียบเลยเชี่ยหู
อ๋อมัน เฮ้ย
แล้วอยู่ดีก็บุกมากระชิบหายมันอยู่ใต้เรือไอสัตว์อะไรเนี่ยเดี๋ยว
เอ้า
ใส่ใส่ชุดเลยใส่ชุดเลยใส่ชุดเลย เชี่ยมาไม่หยุดเลยมาไม่หยุดเลย
อยู่ด้านหลังใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ใช่อยู่ด้านหลังไอ้นี่พยายามยื้ออยู่อ่ะบอทพยายามซ่อมยื้ออยู่ โอ้ยถึงแล้วถึงสถานีแล้วถ้าเกิดเราเทียบท่าทันถ้าเกิดเราเทียบท่าทัน
โอเค
ฮึบ ฮึบบังคับออโต้บังคับอัตโนมัติ บังคับอัตโนมัติ บังคับอัตโนมัติ
เฮ้ย อะไรมาทำไมแล้วอื้อ
ถึงแล้ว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  ฮึบฮึบอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงลงเข้าเข้าสู่เข้าสิวะเข้าสิวะ
เร็วเร็วเร็ว
เข้าสิวะ
เฮ้ยมันตอดมันตอดด้านหลัง
เร็วๆสิวะ
เร็วเร็ว
เสียบเสียบเสียบโอเคโอ้โห
<laughs>
โอ้ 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 เกือบสลายกลายเป็นฝุ่นเลย เดี๋ยวกูกลับมาแป๊บหนึ่งเข้าน้ำก่อนปวดท้องมา
ได้เลย
มึงโง่หรือเปล่าไม่ให้ไปขโมยให้เขาจับได้การจะขโมยมึงต้องขโมยให้เนียนสิวะ
ก็เนียนแล้วตอนแรกแต่ว่ามันมันเหมือนสักพักหนึ่งอ่ะ เหมือนยามมันเช็คเว้ย
ไอ้โง่ ทำไมบื้ออย่างนี้
เฮ้ยกูว่ากูรู้วิธีแล้วเว้ยเราแค่อะไรวะขโมยของเสร็จปุ๊บก็ให้มันรีบออกจาก
ไอ้ทุเรศ
เฮียโหลด save ใหม่ดิป้า
โหลด save เหี้ยเราซื้อของอยู่
เมื่อกี้ได้แบบค่าชื่อเสียงกบฏมาสองด้วยนะเว้ย
ส้นตีน <laughs> ส้นตีนมันดียังไงอะใช่ชื่อเสียงกบฏสองเนี่ย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยอะไรอีกเกิดที่อะไรขึ้นอีก
ช่วยด้วย ถ้าแกไม่มาช่วยฉันฉันจะมง
โมงพอ <laughs> จะซื้อกระสุนอยู่แกต้องการอะไรวะ
ฉันต้องการอิสรภาพ
แกอยู่ไหนแกอยู่ไหน
อ่า คือมันไม่รู้ดิมึงต้องมาอีกฝั่งหนึ่งมั้งมึงน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะอยู่ฝั่งซ้ายมือกูอยู่ฝั่งขวา
นี่มึงเหรอ
สวัสดี
พี่แล้วผมจะปล่อยเขายังไงอะ
มึงแบบดูได้ไหมว่ามันสามารถถอดกุญแจมือได้ปะ
มันจะถอดยังไงอะ เขาไม่เคยสอนด้วยมึงมึงฝึก security มามึงไม่เขาไม่ได้สอนมึงเหรอ เขาไม่ได้สอนมึงสะเดาะกรเหรอไอ้เหี้ยเออ
<laughs>
อยู่นี่ ไม่น่าได้แล้วทำยังไงอ่ะ
ปาน
กูรู้แล้ว
ดูปืนไม่ได้
กูรู้แล้วโว้ยกูก็อยากรู้วิธีเหมือนกันน่ะ แม่งเฮ้ยกูจะช่วยมึงยังไงวะ กูจะดึงมึงออกจากกุญแจมือยังไงวะ ทำเหี้ยอะไรมาเนี่ยสัตว์ โอ้ย
โหลด save ใหม่ดี
โหลด save เหี้ยอะไรเรามันต้องมีวิธีดิ อ
ข้างหน้าผมจะขโมยให้เนียนขึ้น
ืม
ตอนนี้กัปตันอยู่ผมได้สัญญาณ
คือสัญญาที่อะไร มันมันแก้ยังไงวะ
แบบกลัวมวยแต่กัปตันไปเลยไปเลย
อ๋อมันถอดอย่างนี้ได้ อ่าถอดให้แล้ว
อ่าโอเค
โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้
สัญญาว่าข้างหน้าผมจะจะขโมยให้ดีขึ้น
เฮียนี่ไม่
ช่วยด้วยมันอัดมุมกู มันอัดมุมกู อือ อือ เออ อ๋อ
อือหือเอาดิ ตายยัง น่าตายแล้วไป ไป
กัปตันยิงผมหรือเปล่าเมื่อกี้
ใช่เฮียกูมองไม่เห็นว่าใครเป็นใครอ่ะกูก็ลั่นแม่งหมดทุกคนอ่ะ โอ้ยขึ้นมา วันนี้ เอ๊ะ
กัปตันผมเลือดออก
เอ๊ะ กูรู้แล้วกูเห็นแล้ว ไม่ต้องพูด กูจะรักษามึงเองรอบนี้ มา ดูสิ เอ่อต้องการยาเอาเลือดเอเลี่ยนไปเสียบก่อนนะ เอาเลือดเอเลี่ยนไปเสียบก่อน
เฮ้ย
เออใช้แทนใช้แทน
เฮ้ยเลือดเพิ่มเลือดเพิ่ม
เออ อืม เออ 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 ตื่น ตื่น ตื่นกูบอกให้ตื่นตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วเออ เออ เออกูรู้แล้วไอ้เหี้ยหูปากหูปากแล้วตื่นขึ้นมา
ต้องการเลือดเพิ่ม
โอ้ยมาดิ
จ่าจ่ากัปตันผมจะตายเลือดเลือดเลือดเอเลี่ยนหมด
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว รักษารักษาพันแผล เอาเลือดเพิ่ม เลือดเพิ่มไหวไหม
อือ อุ้ย อุ้ยโอ้โหเลือดเลือดเด้งช้ามาก
พันแผล พันแผลอีก พันแผลอีกตรงไหนอีกไหมตรงนี้อีก อืมมีอีกไหม
อะไรอ่ะ กูเห็นอะไรอ่ะ
เชี่ยหลอนแล้วดิ
ไอ้พันไฟไหม้ไฟไหม้เรือหรือเปล่า
มึงหลอนแล้วมึงหลอนแล้วไม่ไม่ไม่มึงหลอนมึงหลอน
ใช่หรือเปล่า เหี้ยไฟ เออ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 
เฮ้ยมึงอย่าปัญญาอ่อน
เออไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยเรือล่มไป กูจะตายเลย
ผมสละผ้าพันแผลผมสละเลือดทุกอย่าง ทำไมคุณยังไม่รอดเนี่ย ช่างมันกลับบ้านกันดีกว่า <laughs> กลับบ้านกันดีกว่าทำไมกูรักษามึงไม่ได้วะ มันบอกให้มึงแดกเหล้าอะ haloperidol เหรอกูไม่มียาที่ชื่อว่า haloperidol ไอ้เหี้ยเดลซีนก็ไม่มี แล้วกูจะรักษามึงยังไงให้ทันวะไอ้การที่กูจะช่วยชีวิตมึงแม่งยากชิบหายเลยวะ คือกูยิงมึงไปกี่นัดเนี่ยเหี้ยปังปัง
ยิงแบบยิงหกนัดอะเข้าแม่งสองเข้ากูสี่
เออมีมีแบบเสียงเสียงเสียงซ้ายเสียงขวา เอ้ยปัญญาอ่อน
มึงไม่เข้าใจอ่ะเนี่ย ตันไม่เข้าใจกับตันแบบเครียดนะผมต้องมาเล่น
กูมีบุหรี่ของกูอยู่ กูเห็นมึงตายกี่รอบกี่รอบแล้วไอ้เหี้ย
Baby bird you walking you show me all along
อย่าร้องเพลงกูฟังเฉยเลยไอ้เหี้ยคืออะไร เฮ้ยโอ้มีตัวบุกมีตัวบุกไอ้เหี้ยมีตัวบุก
เฮ้ย ไหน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  ตัวไหนด้านบน
ใช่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 ด้านบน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 
ด้านหน้าโอเคโอเคโอเค ไหนวะ
เรือเรากำลังจมโอ้ยเชี่ยมันกระแทกแรงมาก
เฮ้ยมันเข้ามามันเข้ามาแล้ว
แรงดันแรงดันสูงสุดแรงดันสูงมากๆแรงดันบัว
หรอบ้า
โอ้แล้วมันกระแทกโคตรแรงไอ้เหี้ย
เฮ้ยทิ้งก่อนดิอย่าเพิ่ง จับหมอไปก่อน เอ๊
บอท
ไอ้บ้า
บอทเขาพยายามเอาประแจตบกับไอ้เหี้ยนี่อยู่อะ
เฮ้ยยิงไม่เข้าเหรอ ไอ้พันดูดิ
เอ้ยเอาแล้วยิงโดน
เฮ้ย <laughs>
<laughs> กูปิดตำนาน กูปิดตำนาน ทรงนี้ทรงนี้ไม่รอดสักคนเอากีตาร์ฟามาเอากีตาร์ฟามา
เออ โดนโดนโดน เอ้ยเอ้ย
เออเออ
เอ้ย
ทางปังไอ้เหี้ยเพื่อนกูหัวหลุดไอ้สัส โอ้ย โอ้ยกูจะบ้าเหี้ย
เดี๋ยวเพื่อน
โอ้ยไปไอ้สัตว์พอเลย คือกูตายแล้วมึงจะแงะเรือกูอีกทำเหี้ยอะไรอะ ไม่ต้องไปไหนกันเลยตายกันอย่างเดียวนี่แหละ ไปกระดึบได้หนึ่งด่านแล้วก็ตายกระดึบได้หนึ่งด่านแล้วก็ตาย เอ้ยไปไปเหี้ยเลิกไอ้สัตว์เอ้ย คราวหน้าคราวหน้ามาใหม่กูเซียนกว่าเดิมกูเอาจริงแน่คราวหน้า กูเอาจริงแน่